สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ปัญญาจะพาไปสัมภาษณ์แรงงานไทยที่อยู่สนามบินเถาหยวนกันนะครับว่า OT ดีไหมเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็ความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปัญญาทานสายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปัญญาทำคลิปต่อไปครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 2 เดี๋ยวไปดูเขาทำอะไรกัน อ้าวสวัสดีครับพี่
ครับ
ทำอะไรทานนะครับ
กำลังจะ อ่อมหมู
โอ้เครื่องแบบครบมากเลยอ่ะ
ไปตลาดมาครับ
พี่มาที่นี่กี่เดือนแล้วเหรอครับ
5 เดือนแล้วครับ
โอ้5 เดือนแล้วเนาะ แล้วที่สนามบินเนี่ยเขามี OT ดีปะ
โอ้ดีได้เงินเยอะด้วย
ได้กี่ชั่วโมงกันเหรอครับ เดือนหนึ่ง
แต่ว่าเดือนหนึ่งน่าจะเป็นร้อยอยู่นะ
เดือนหนึ่งเป็นร้อยเลยเหรอฮะ
เออเพราะหักออกเหลืออยู่50
<laughs>
ยาก
โอ้เดือนหนึ่งเป็นร้อยก็เลิศนะ50ก็ยังเลิศอยู่เนาะ
เออ
แล้วการอยู่หรือว่าที่อยู่นี้เป็นยังไงบ้างฮะเนี่ย
ที่อยู่เหรอ
ดีครับดี
โอ้ยดีสบายดูในห้องเลยก็ถ่ายดูห้อง
แจ๋ว เพื่อนเยอะ
สะอาดเนาะ
สะอาด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก้อยปลานะ
มีปลาด้วยเหรอดูปลาข้างนอก
อ๋อปลาตากไว้นี่นะ
ไม่ต้องหาปลาก็เยอะ
ค่ะพี่มาจากบริษัทจัดหางานอะไรกันเหรอครับ
มาที่บ้านเราเหรอ
ใช่
VIS
VRS VS นี่เขาดีเนาะแบบพนักงานที่นี่เยอะมากเลย
อืม
VIS นี่เป็นตัวแทน
ไม่โกหกหรอก VRS นั่นแหละ
ส่งมา
<laughs> ค่ะ
เป็นตัวแทน
ตัวแทนส่งมาตัวแทนไม่ออกหน้าแล้วก็บอกไปเลยว่า VRS อย่าง
เออ VS ต้องให้รางวัลนะ
ใช่
หมูถูก
ตอนที่อยู่เมืองไทยอ่ะมีใครรู้จักปัญญาไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักแต่ปัญญาเรนู
<laughs>
ในประเทศไทยรู้จักแต่ปัญญาเรนูค่ะ
แสดงว่าปัญญานี่ยังดังไม่พอนะ
ใช่ ต้องอัปเกรดเยอะๆจะได้เท่าเทียมกับปัญญาเรนู
อัปเกรดอัปเกรด อ่ะสรุปให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า เงินเดือนหรือว่า OT ดีไหมที่เนี่ย
ดี
ดีมากเลยวันนี้น้ำไม่ไหลทั้งวันเลย
วันนี้น้ำท่อมันแตกท่อมันแตกทั่วไต้หวัน
ก็พอได้ค่ะ ก็พอได้ค่ะ
แล้วแต่แผนกครับ
พอได้เนาะพออยู่ได้
แต่ว่าก็แล้วแต่แผนกแต่ว่าดีนะดี
พออยู่ได้
ค่ะ
ทำอยู่ออฟฟิศก็ยังไม่โอให้
เอามีโอให้นะ
ก็ทำเนี่ยวันเสาร์ไม่อะไรทำ
แต่ที่นี่เขามีโอทุกวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาจะสลับกัน
ครับ
เดินไปเดินมาเขา
โอ้รายวันก็คงจะเป็นนั่นแหละเลยตรุษจีนไปนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ใช่
โอ้ยมาตรการดีมาก
โอเคขอบคุณพี่ๆนะครับอาหารนี่น่าทานมากเลยแบบว่าเครื่องเทศนี่ครบมากเลยอะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวรับแขกเข้ามากินน้ำกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ ได้จ้าเดี๋ยวแวะมาพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ หันหน้ามาหน่อยค่ะพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฉี่ครับ
ก็การเป็นอยู่ที่สนามบินเถาหยวนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พอได้ครับพอได้พอได้
ขอความจริงนะครับ
ครับพอได้พอได้พอได้
แล้วพี่ทำแผนกอะไรเหรอครับ
อ๋อยังไม่ได้ลงแผนกครับ
อ๋อแล้วเงินเดือนดีไหมครับที่สนามบินเถาหยวน
ก็พอได้ครับพอได้พออยู่ได้ครับพอ
แล้วห้องพักเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนร่วมงาน
ก็สบายดีครับสบายดีสบายดีเพื่อนกันก็สนุกสนานครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับพี่
กำลังแบบว่าทำแก้
สาวนี่
นี่อยากถามนิดนึงอยากถามนิดนึงเพื่อแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะ โอทีเป็นไงบ้างครับที่นี่
ไม่มีครับ
ตอบได้ตามความจริงแล้วก็การเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับการเป็นอยู่ดีครับผมการกินนี่การกินหรือห้องพักอาศัยนี่เยี่ยมเลยครับ
เลิศมาก
ครับผม
แต่ผมมี overtime ครับ
ค่ะ
ว่าการทำงาน โอไม่มีครับผม overtime ไม่มี
พี่แผนกอะไรเหรอครับ
ทุกแผนกทั่วไป
เอาตัวพี่แผนกอะไร
ยังไม่มี
อันนี้ช่างไฟช่างไฟฟ้าประปาทั่วไปช่างไม้ช่างเหล็ก
ก็คือเหมาทุกแผนกกันนะฮะ
แต่ผม
ไม่มีครับผมแต่ของผมมีครับ
คนให้อย่ามาเรื่อง
ต้องมาใส่ไม่มี
ยาของปลา
ทำอะไรทานกันเหรอครับ
อะไรครับทอดปลาครับ
ไปหามาจากไหนอ่ะ
อ๋อ
หามาที่ไอ้หนองสา
ไม่รู้นะผมเพิ่งมาแต่ทำงาน
ใต้สะพาน
ค่ะพี่จะสอบถามนิดนึงครับ เพื่อแบบว่าเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะ
ด้วย
พี่อยู่แผนกอะไรเหรอครับ
คุณชิงคุณชิง
มา
คุณชิง
คุณชิงเนาะมากี่เดือนแล้วเหรอครับ
นี่เดือนที่สอง
อ๋อเพิ่ง
ผมมาได้ปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้ว
เดี๋ยวค่าโปรโมทต้องขวดนึงนะ
มาตั้งแต่ปี65และปี66แล้วกว่าแล้ว
เข้ามาปีที่สอง
อ๋อเข้ามาปีที่สอง
ปี65นี่มาเดือนอะไรกัน
เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาก็มาได้2 เดือน
จ้า
ส่วนคลิปสัมภาษณ์แรงงานก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเขาเมากันแล้ว เหมือนเขาแย่งกันพูดแล้วมันฟังกันไม่ออกไงเดี๋ยว พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มาตำแหน่งอะไรครับ
ผู้ช่วยกุ๊กครับ
เลิศมากได้เงินเดือนดีไหมพี่
ดีครับ
แล้วการเป็นอยู่เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ดีมาก เยี่ยม
<laughs> มากับบริษัทอะไรครับ
VRS ครับ
โอ้ VRS นี่เขาดีนะ
ดี
แล้วรู้จักปัญญาก่อนหน้านี้ไหมครับ
รู้จักครับ ติดตามอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
FC ครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตามช่องปัญญาทันใสนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะสัมภาษณ์แรงงานคนอื่นๆบ้าง เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดไงครับก็ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs>